กดูสิคะเนี่ย นางเอกเลย นางเอกสวยมากเลยค่ะ
ทุกคนค่ะดูเห็ดของวันนี้นะคะคอนตาแลนนะคะเต็มตะกร้าเลย
วันนี้เจอแต่นางเอกล้วนๆ เจออีกแล้วทุกคน โอ้ยวันนี้เจอแต่ลูกรักทั้งนั้นเลย อ่อนๆมากอ่ะ อืม อืม โอ้ยงามงามงาม เจอแต่นางเอกวันนี้ฉันดีใจมาก สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เอ่อจะเข้าเห็ดอีกรอบนึงนะคะ ก่อนกลับเข้าเมืองนะคะ ไปทำงานพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูป่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อวานเข้าป่าข้างบ้านตรงนี้นะคะ นิดเดียว นะคะ แต่ว่าก็ได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะลองข้ามไปป่าฝั่งทางนู้นนะคะ ว่าเราวันนี้เราจะได้ไหม ตามมาเลยค่ะเพื่อนๆยังเหลือให้เก็บอยู่เนาะ น้อยหนึ่ง ตะมุตะมิจังเลย อ่อนๆ โอ้ย อร่อยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยดูสิคะ โอ้ยทุกคน เจออีกแล้ว กองไว้ก่อน เยอะเลยค่ะ วันนี้น่าจะได้เยอะมากนะคะ คอนตาแลน นี่ค่ะ เพื่อน ดูตรงนี้อีกค่ะ มันขึ้น อืม ได้เต็มเลย เพื่อนๆจ๋าดูสิคะ โอ้ยเต็มเลย เต็มเลย เก็บเลย อืม เกือบหกล้มค่ะเมื่อกี้ <laughs> เก็บจะได้ไปฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ได้จังนะคะ เต็มเลยค่ะเพื่อนดู อืม ดอกใหญ่อวบเลย นี่เห็นไหมคะ ขึ้นติดต้นไม้พอดี อืมเต็มมือเลยสองดอก อันนี้มันแก่แล้วเนาะ นี่เพื่อน ดอกใหญ่มาก เกิดในตอไม้ แก่หรือยังเอ่ย พอได้ค่ะ ไปต่อดอกสวยๆเลยนี่ สวยมากๆค่ะเพื่อน อืมฉันชอบมาก เพื่อนๆจ๋า นู่น เจอแล้วเต็มป่าเลยเห็ดผึ้งขาลาย อืม โอ้ งามๆเลยค่ะ ดึงมันขึ้นมาเลยอย่างนี้ ดูดิ สวยงามจน นี่เพื่อนๆเจออีกแล้วค่ะ เยอะเลย สวยเนาะ ค่อยๆเก็บ นี่ค่ะเห็นไหมมันจะอยู่ใน เนี่ย มันจะเกิดในเนี้ยค่ะ ในหญ้าแบบเนี้ย สวยๆทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหมคะมันจะขึ้นเล็กๆอยู่ตรงนู้น ทุกคนดูสิคะมันอยู่ในป่า <laughs> ดอกสวยมากดูสิคะเนี่ยนางเอกเลย นางเอกสวยมากเลยค่ะ โอ้เต็มป่าเลยพี่คุณผู้ชมดูจ้ะ งามงาม เหลืองอลามเลยดูสิคะ โอ้ยเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง นี่ ทุกคน ดูนี่ โอ้ สวยสวยงามมาก อืม นี่ค่ะ ทุกคนสวยจน เหลืองอลาม ดูสิคะ โอ้ อือหือ ได้แล้วค่ะดอกหนึ่งสวยๆเจอแล้วค่ะทุกคนคายวานสวยมากเลยค่ะ เจออีกแล้วจ้ะ งามงาม สวยๆเลย นางเอกกลางป่า โอ้ยทุกคน มันเจอ โอ้ยมันแก่แล้ว โอ้ยเสียดายเด มาช้าไปแล้ว ทุกคนจ๋าเจออี โอ้ย แก่แล้วจ้ะ ทุกคนดูสิคะ มาไม่ทัน ดูสิ อันนี้น่าจะได้อยู่มั้งคะ เก็บได้อยู่ ได้อยู่จ้า นี่ดอกหนึ่งคายุวาน โอ้ย แก่มาเนาะ โอ้ย แก่แล้วทุกคน ไม่ได้มันแล้วจ้ะ มาช้า มันแก่เต็มปาก ดูสิ มาไม่ทันมันแก่แล้วอ่ะ โอ้ย เสียดาย นู่นอีก ดูสิ แก่หมดแล้ว แก่หมดแล้วนะ นู่นอีก โอ้ย เสียดายจังเลย อย่างนี้ก็ได้อยู่เนาะ โอ้ ได้อยู่ค่ะ ดูสิคะ อร่อยอยู่ คน ดูดอกนี่ แกเรียกแบบว่าใหญ่มากเลยเนี่ย ป๊าด ดูค่ะ มาด แก่แล้วเสียดายเด้ ดูสิคะนี่ โอ้ ใหญ่แห้ง ไปเดี๋ยว ปล่อยให้มันเป็นเชื้อต่อ ได้อยู่ดอกหนึ่งคุณผู้ชม ดู อันนี้พอกินได้ค่ะ ทั้งนั้นเลย อ่อนๆมากอ่ะ อืม อืม โอ้ย งามงามงาม เจอแต่นางเอกวันนี้ ฉันดีใจมาก โอ้ย จะมันอ่อนสมบูรณ์นะเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ อย่างนี้ก็ได้อยู่เนาะ โอ้ ได้อยู่ค่ะ ดูสิคะ อร่อยอยู่ ทุกคน ตอนนี้ของพิมพ์เต็มตะกร้าแล้วนะคะ เราต้องกลับเอาไปเก็บก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะออกมาเก็บเห็ดหนังไก่นะคะ ไปไว้นะคะ